สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว ที เอ็ม เอ็น ทุกท่าน คืนนี้ผมจะมารีวิว Honda Dream CB ห้าร้อย ที ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ มันมีเครื่องยนต์ สี่ จังหวะ สอง สูบ ระบบ ดี โอ เอช ซี สี่ร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สี่สิบเอ็ด แรงม้า แปดพัน รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยอากาศ หนัก สองร้อยหก กิโลกรัม มันโดดเด่นด้วยท่อไอเสียที่สวยงาม เสียงทุ้มนุ่มสบาย ไพเราะเสนาะหู โมเดลที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใหญ่วัยกลางคน โดยดีไซน์แบบดั้งเดิม คลาสสิกสวยงาม มันมีแรงบิดในรอบต่ำถึงรอบกลาง มาพร้อมกับเครื่องยนต์แฝด ดี โอ เอช ซี ที่สวยงาม หล่อ เป็นเอกลักษณ์จริงๆครับเพื่อนๆ โอ้โห ซี บี ห้าร้อย ที จากปี เจ็ดสี่ ครับเพื่อนๆ โอ้โห คลาสสิกจริงๆครับยุคนั้น ในไทยผมเห็นแน่ๆเลยครับ มีพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นแฟนตัวยงของช่องผมนะครับเพื่อนๆใช้อยู่นะ ผมว่าน่าจะรุ่นเดียวกันนี่แหละนะครับ โอ้โห คลาสสิกจริงๆนะครับ แล้วก็ข้อมูลสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆผมเคยลงไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆลอง search หาในช่องผมได้เลยนะครับ Thailand Motorcycle News นะครับ ผมลงข้อมูลรถคลาสสิกหลายๆรุ่นไว้หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ตอนสภาพแบบออกป้ายแดงนี่คือมันสวยมากนะเพื่อนๆดู ดูความเงานะ ดูความกลมมนนะครับ คลาสสิกไม่เบื่อไม่เสื่อมคลายจริงๆนะครับ อือหือ สวยมากเพื่อนๆ ผมบอกเลยนะฮะ ดูฮะ กระจงกระจกนะครับ เรือนมงเรือนไม้นะเพื่อนๆ โอ้ คลาสสิกจริงๆ ยุคนี้หาไม่ได้นะเพื่อนๆ ยุคนี้เรียกว่าเป็นโมเดิร์นหมดแล้วนะฮะ โอ้โห ดูครับ สวยจริงๆ ถ้าผมเล่นรถคลาสสิกนะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์ต้องมีนะครับ เพราะฝุ่นมันชอบเกาะนะครับ แล้วก็จะเอาผ้าลูบฝุ่นออกนะครับ ชอบเช็ดรถนะเพื่อนๆ สมัยผมเล่น จี ดี นะครับ แล้วก็แต่งเป็นแบบใส่ที่มันเป็นโครเมียมเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบเอาผ้ามาเช็ดนะครับ คลาสสิกดีจริงๆครับเพื่อนๆ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีรถรุ่นนี้นะครับ ก็เอามาแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ คลาสสิกจริงๆดูครับ สองสูบเครื่องแฝดนะครับเพื่อนๆ ขี่แบบชิวๆกินลมนะเพื่อนๆ สี่จุดหนึ่ง แรงม้านะครับ ถ้าเพื่อนท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมพัฒนาช่องต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ